สวัสดีค่ะ น้องๆ วันนี้นะคะมาถ่าย เอาอัดคลิปกันอีกแล้วนะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแจกสกุชชี่ต่อจากอันที่แล้วนะคะ ที่พี่ไลฟ์สดบน Facebook ไปนะไม่ใช่ Facebook บน YouTube ไปนะคะ แต่ว่าน้องๆบางคนก็ยังไม่เห็น โอเควันนี้ก็จะมา รายละเอียดอีกคลิปหนึ่งนะคะ อีกคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปที่แล้วมันสะดุดด้วยเนาะโอเคมาแบบ ไม่รีบมากนะคะ แต่ว่า มันก็ดึกมากแล้วตอนนี้ถ่ายก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวจะบอกกติกาท้ายคลิปนะคะ แต่ว่าเราจะมาดูรางวัลกันก่อนเลย รางวัลที่1ก็จะเป็น ไล่จากรางวัลที่5นะคะ รางวัลที่5ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ เป็นผู้หญิงนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร มันชื่ออะไรก็เมนบอกก็ได้นะ เนี่ยนะคะ รางวัลที่5น่ารักมากๆ แล้วก็รางวัลที่4แซนด์วิช สีเขียวนะคะ หน้าจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค รางวัลที่3นะคะ ทาร์ตไข่กุเดทามะ นี่นะทาร์ตไข่กุเดทามะค่ะ น่ารักมากๆ แล้วก็รางวัลที่2นะคะ ก็จะเป็น กุเดทามะไข่ขี้เกียจนะคะ คลิปที่เราให้ดูเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ามาแจกกันแค่5รางวัล และรางวัลที่1ก็จะเป็นครัวซองโรยงา แจกกันไปเลย ที่แจกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะ ขออธิบายนิดนึงนะคะ เพิ่งจะเป็น channel แรกนะคะ แล้วเป็นช่องแรกนะคะที่ มีอยู่บน YouTube แต่ว่าน้องๆบางคนก็ยังไม่รู้จักนะคะ ที่ซื้อสกุชชี่ก็ยังไม่รู้จักพี่นะคะ ก็เลยจะมาแจกกิจกรรมโดยการแจกนี่ไปเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ครบ 1,000 Subscribe หรือว่า 1,000 ติดตามพี่ก็จะแจกเป็นสกุชชี่เซอร์ไพรส์ไปเลย แต่ ไม่เล็กแบบนี้นะคะ ไม่เล็กแบบนี้ และก็จะมาบอกกติกา มี2รางวัลนะคะ ที่จะแถมไปให้ด้วย2ชิ้น 2ชิ้น2รางวัลนะคะ ที่จะแถมไปให้รางวัลที่1กับรางวัลที่2นะคะ มาดูกติกากันเลย กติกานะคะก็ แค่น้องๆนะคะ ดูคลิปพี่นะคะ คลิปนี้หรือคลิปที่แล้วนะคะ น้องๆคนไหนที่ดูคลิปไหนก็นั่นแหละค่ะ ดูคลิปนี้นะคะ เสร็จแล้วกดติดตาม ฝั่งไหน กดติดตามเสร็จแล้วนะคะ ก็เม้นข้างใต้เลยนะคะ เม้นว่า ชื่อที่อยู่ รหัสไปรษณีย์ พิมพ์มาให้ครบนะคะ พิมพ์มาให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ทิ้ง ID ไลน์ไว้นะคะ พี่ก็จะเอาไว้แอดกลับไปนะ โอเค ทิ้งเอาไว้นะคะ และ น้องคนไหนนะคะ ที่เม้นเยอะ ก็จะได้ไปรางวัลที่1เม้นเยอะนะคะ เม้นเยอะๆขอย้ำได้นี้นะคะ แล้วก็จะแถมพี่ก็จะให้อันนี้ไปด้วยควบคู่กัน เป็น ขนมปังนะคะ แซนด์วิชค่ะแซนด์วิชโรยมะพร้าวกับ ครัวซองนะคะไปนะคะรางวัลที่1แล้วก็รางวัลที่2ก็จะ เป็นกุเดทามะ อ้าวอยู่ไหนกุเดทามะกับ ปังแผ่นนะคะ กับปังแผ่นนะคะ รางวัลที่2ก็จะได้ไป2ชิ้นนะคะ3 4 5ก็จะได้ไปชิ้นหนึ่งนะก็ไม่ต้องเสียใจนะคะแต่ว่าพี่แจกจริงไม่มีกักเนาะ ก็โอเคค่ะ น้องๆไหนที่เข้าใจกติกาแล้วก็อย่าลืมเล่นกันนะคะ ใครที่อยากได้นะคะโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะยกขึ้นยกลงอย่างนี้นะ ที่ไม่ต้องเสียตังค์นะคะก็เม้นกดติดตามก่อนเลยนะคะแล้วก็เม้นนะคะประกาศผลวันที่5กันยายนนะคะเป็นวันเกิดของพี่นี่เองนะ โอเคก็มาอวยพรกันด้วยก็ดีนะคะก็เป็นวันเกิดนะคะจะมา ประกาศผลนะคะโดยการสุ่มจับนะคะ แล้วพี่จะอัด ไม่โฟกัสอีกแล้วโอเคพี่ก็จะมาสุ่มจับ ว่าใครได้นะคะแล้วพี่จะประกาศ วันที่5ประกาศผลวันที่5เลยนะคะก็โอเคค่ะอย่าลืมนะคะกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวจะลืมเนาะกดติดตามเสร็จแล้วก็เมนนะคะแจกจริงเลยนี่จะแจกส่งไปให้เลยนะคะ ก็โอเคนะคะคลิปนี้มาชี้แจงแค่นี้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะพี่จะมีสกุชชี่มาขายล็อตที่2นะคะเยอะมากๆรอติดตามมาได้เลยนะอย่าลืมเล่นนะได้จริงๆนะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
หญิงสาวคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้